ตั้งแต่ป้าทุนดีป่วยมาเนี่ยนะคะก็มีนักโภชนาการอะ ในบ้าน ตอนเช้าก็จะถามว่าแม่ เมื่อเช้านี้ป้าบอกว่าป้าอยากทานขนมครก แล้วเขาก็เลยซื้อ ข้าวยำปักใต้อะมาให้เป็นมื้อเที่ยงเพราะว่ามื้อเช้าเนี่ยมีทั้งแป้งน้ำตาล กะทิไปแล้วใช่ไหมคะมื้อนี้ก็เป็นผักๆอ่ะ เนี่ยเขาดูแลป้าขนาดเนี้ยนะ ลูกน้อยคนนี้ค่ะ ลูกน้อยมากเลยอายุสี่สิบเก้าปลื้มที่สุดเลยนะคะเนี่ยสอนลูกมาดีก็เป็นอย่างเงี้ยนะคะก็อยากให้
แต่ดูแล
ลูกๆทุกคนนะคะเอาตัวอย่างดูแลแม่ให้ดีป้าเนี่ยช่วงที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ป้าก็รับราชการดูแลดีอะค่ะแต่ไม่ดีที่สุดเท่าที่ป้าต้องการนะคะพ่อแม่ค่ะหายากนะคะมีอยู่แค่จำนวนจำกัดเท่านั้นน่ะ
ดูแล
ขอบคุณที่ติดตามป้าค่ะ